วันนี้เราเอา Ford Ranger T6 คันใหญ่บึ้มเลยนะฮะ ยางไม่รู้33หรือ35เนี่ย แต่รู้ว่าใหญ่อยู่นะฮะ เอามาทำอะไรคันนี้นะครับ รถคันนี้เป็น ลูกค้านะครับ เดี๋ยวออกนู้นดีกว่า ลูกค้าเอามา remap เพื่ออะไรเพื่อ คันนี้ อัพเทอร์โบมาแล้วเหมือนกับ ไม่ได้แย่มากที่ผมขับคือไม่ได้แย่มาก ก็จูนมาก็โอเคนะ ก็คือไม่ได้แย่นะครับ แต่ มันมีอาการกระโชกโฮกฮากช่วงต้น แต่ว่า ไม่ smooth แล้วช่วงกลางมันหายไป เลยลูกค้าอยากจะได้ช่วงกลาง ช่วงกลางคืออะไร ช่วงกลางจากที่ขับดูคือความเร็ว 70 ถึง 80 เนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่รถลอยลำ แล้วจะไหลๆเพื่อจะแซงขึ้นไปเนี่ย ช่วงเนี้ยมันหายไปเลย คือต้นกระโชกโฮกฮากแต่พอกลางหายเนี่ยปัญหานะครับของรถคันนี้นะครับ คันนี้เราทำอะไรนะครับ เราปรับแต่งเนี่ยเราไม่ได้ปรับแต่งให้รุนแรงอะไรแต่เราต้องการความ smooth ตั้งแต่ต้น ก็คือการออกตัวเนี่ยให้มีกำลังแล้วก็ค่อยๆแผ่วได้ลองดูนะฮะผมจะปรับ อันนี้ผมเหยียบเบาๆนะ boost เดินค่อยๆเดิน เหยียบเบาๆแล้วก็ค่อยๆเติม เนี่ยฮะเติมปุ๊บปื๊ดขึ้นไปเลย แล้วก็ ลินคันเร่งกลับ ความเร็วอยู่70นะครับ ดึงกลับ อันนี้ดึงกลับแล้วนะ ค่อยๆเหยียบกลับรถไปเลย นะครับ แต่เดิมทีเนี่ย ช่วงดึงกลับเนี่ย มันดึงไม่ขึ้นนะฮะมันดึงไม่ขึ้นมันนะ แล้วพอเหมือนกับว่าดึงไม่ขึ้นแล้วก็แบบตรงนั้นอ่ะ ไปถึง100จะเหนื่อยมากนะครับ เนี่ยแหละรถพวกนี้ก็ประมาณนี้อยู่แล้วต้องการนะฮะเนี่ย ต้องการดึงตรงนี้ขึ้นเนี่ยนะตรงนี้ดึงขึ้นแล้ว ฟืดเลยนะ ดึงกลับมา60 70 80ดึงกลับ100 60 70ดึงกลับ100เนี่ยนะฮะความ smooth แค่ตรงนี้แค่ตรงนี้ นะครับ เราก็แก้บางจุดนะครับแก้บางจุดนะครับ แก้การคำนวณแรงบิดใหม่ นะครับ แก้การคำนวณเชื้อเพลิง นะครับ turbo pressure ไม่ได้ปรับนะครับ ตาม map ต่างๆที่มันจะเกี่ยวกับแผนผังที่ว่า ควบคุมแรงบิดนะฮะแล้วก็แก้ตารางร้องขอแรงบิดนะฮะ ให้ smooth และก็เหมาะสมกับ รถลักษณะ character รถนะครับแผนผังการฉีดนะฮะ คือรถพวกนี้ ล้อมันโตมากอ่ะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะให้ลงไปดูแค่นี้น่าจะรู้แล้วนะว่ารถคันนี้สูงกว่ารถคันอื่นเขามากนะน่าจะรู้แล้วรถคันนี้ มันเป็นรถแบบรถป่านะฮะผมก็ไม่เรียกรถอะไร ไม่รู้ว่าเขาเรียกรถอะไรรถเข้าป่านะฮะ คราวนี้ ลักษณะรถพวกนี้ต้องการแรงบิดไม่ต้องการแรงม้าเลยเพราะรถพวกนี้ไม่ได้วิ่ง200อยู่แล้ว มันวิ่งแค่0ถึง100 0ถึง100แต่ต้องการแรงบิดที่ตอบโต้ กับคนขับ เพราะฉะนั้นรถพวกนี้ นะครับ ก็ ช่วงกลางเนี่ยจะสำคัญที่สุด แล้วก็การตอบสนองช่วงต้นเนี่ย ไหลรถขึ้นไปจะสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเน้นแค่ตรงเนี้ยเนี่ยเน้นตรงเนี้ยตอนนี้เราจูนไปประมาณไฟล์ที่ นี่รอบนี้ประมาณที่4มั้งรอบที่4นะฮะ เนี่ยนะครับอย่างรถออกไฟแดงเนี่ยเราเหยียบเบาๆได้ ค่อยๆดึงค่อยๆลิ้นคันเร่งขึ้น ก็ได้ กดแรง ก็ได้นะฮะผ่อน คราวนี้พอผ่อนเนี่ยพอจะแซงเนี่ยนึกออกไหมฮะ เนี่ยช่วงนี้60เนี่ย เราต้องการแซง เราแตะรถดึงขึ้นเลย เราไปค้างไว้เนี่ยปุ๊บแล้วก็ปื๊ดแต่เดิมทีเนี่ยตรงนี้มันไม่มาเลยเหยียบแล้วมันว่าวไปเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ไปอยู่คาอยู่ขวาแล้วแซงไม่ได้นะฮะอย่างเงี้ย เราไหลปึ๊บ เราจะดึงขึ้นแล้วนะดึงขึ้นปุ๊บ ผ่อนตรงนี้สำคัญมากผมบอกเลยรถพวกเนี้ยมันไม่มีกำลังดึงขึ้นนะฮะ ผ่อนอีก70ดึงขึ้น ตามเท้าเลย ตอบสนองตามเท้าเลย นะครับ80ก็ดึงขึ้นได้ นะครับรถพวกนี้สำคัญมากนะครับ ช่วงเนี้ยผมบอกได้เลยสำคัญมากนะครับ คือ กำลังช่วงกลางเนี่ย ที่คุยกับเจ้าของรถนี่คุยกันมาวันหนึ่งเนี่ยแค่ตรงเนี้ย นะ ผมก็พอจับจุดได้ว่าเขาต้องการตรงนี้นะฮะอันนี้จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวอาจจะต้องมีการปรับแต่งกันอีกนิดนึงเพื่อปรับความ smooth เรื่องควันเรื่องอะไรแต่ว่าเราจะดูตามความเหมาะสมนะ ว่ารถบางรุ่นนะครับจะต้องให้อาจจะต้องให้มีโชยๆนิดๆเพราะว่าเนื่องด้วยจากรถอ่ะการดัดแปลงลักษณะเนี้ยคือมันจะต้องใช้ power มากกว่ารถทั่วไปนิดนึงเพราะฉะนั้น เราจะไม่ได้จูนแบบรถบ้านที่เคยเห็นแล้วนะครับอาจจะมี character ที่ผิดไปนิดนึงนะครับ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวไปหนึ่งผมขอรับโทรศัพท์ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ครับ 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 ผมลองรถอยู่ไอ ประกันอะไรเดี๋ยวผมโทรไปแป๊บเดียวครับ ขายประกันอีกแล้ว <laughs> ขายประกันบ้าน คือก็ซื้อมาหมดแล้วโอเคเข้าเรื่องต่อ อันนี้เรียบร้อยแล้วแต่ผมว่าเดี๋ยวผมจะให้ จะปรับแต่งเรื่องน้ำมันนิดนึงนะครับปรับแต่งเรื่องน้ำมันนิดนึงให้น้ำมันแบบ มีช่วงขึ้นบนนี้นะได้นะ ให้น้ำมันมีช่วงลดช่วงโหลดอะไรเนาะแต่โอเคแล้ว ต่อไปส่องดูนะ ล้อโตมาก ช่วงกลางมาแล้ว เดิมทีไหล 60
มันได้ไหมระยะมันได้ ล้อ fitting ล้อกับปั๊มอ่ะ มันห่างกันแค่นิดเดียวเอง อันตรายมาก อันตรายมากถ้าห่างลงไปผมก็เลยบอกพี่